บอย ปกรณ์ตอบชัดตั้งใจบวชก่อนเบียดหรือบวชก่อนแต่งหรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่บอกได้เลยว่าความรัก happy สุดๆค่ะสำหรับหนุ่มบอย ปกรณ์แถมเพิ่งจะผ่านวันเกิดไปหมาดๆค่ะ และปีนี้นะคะยังมีแฟนสาวเฟย์พรปวีมาเพิ่มความสุขขึ้นไปอีกค่ะล่าสุดนะคะเจอตัวหนุ่มบอย ปกรณ์ค่ะ ก็เลยขอคว้าตัวมาถามถึงเรื่องที่ก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าตัวเพิ่งจะบวชและได้ลาสิกขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้ก็เลยขอแอบถามว่าหนุ่มบอยเนี่ยตั้งใจบวชก่อนเบียดหรือเปล่า งานนี้หนุ่มบอยจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
เลยเปล่า
<laughs> ไม่ได้บวชเพื่อเบียดครับผมความจริงบวชก็คือแค่แบบ
เออ
just บวชเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วก็มีคนถามเยอะแหละแบบบวชแล้วเบียดเลยหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือก็บวชเฉยๆครับไม่ได้เกี่ยวข้องกัน คือเรื่องของเรื่องนั้นเนี่ยใช้คำว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ใช้คำว่าอะไรเรื่องนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบผมว่าคือมันต้องเป็นความพร้อมของทุกๆฝ่ายแหละนะครับผม
ทั้งสองฝ่าย
ต้องบอยมีลูกนะแต่เราไม่
คือ ลองถามน้องดู
แล้วตัวพี่บอย
ตัวผมแล้วเนี่ยคือถ้า พูดเฉพาะถ้าเรื่องแบบหน้าที่การงานครอบครัว วัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินมานานแล้วแหละนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคือผมว่าที่เหลือมันเป็นเรื่องของ
เงิน เออ
การสั่งสมเวลาเกี่ยวกับเรื่องว่าการคบกันการเรียนรู้กันแล้วก็ความพร้อมโดยรวมทั้งหมดครับของทุกๆฝ่ายครับผม
ไม่ใช่เร็วๆนี้
ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันใช่
เอาไม่งั้นถามในส่วนบอยเราพร้อมกับตรงนี้ยังไงในเรื่อง
ตัวผมอย่างที่บอกแหละอย่างที่ผมบอกเรื่องอายุเรื่องอะไรผมความจริงมันถึง
พร้อมแล้ว
คือถ้า เอาง่ายๆถ้าผมไม่ได้มาทำงานเป็นดาราเนี่ยผมคงแต่งงานมีลูกไปนานแล้วอะตั้งแต่เรียนจบเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่มีความรู้สึกมีความคิดเรื่องอยากมีครอบครัวมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วอยากมีน้องมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเพื่อนเราก็มีกันหมดแล้วที่ทำงานเภสัชมีหมดแล้ว
ส่วนใหญ่ใช่ไหมที่ทำงานเภสัชใช่ไหมเขาก็แต่งงานทยอยแต่งงานมีลูกกันไปหมดแล้ว
ลูกเข้าโรงเรียนแล้ว
อ่า
ใช่แต่ว่าไอ้เพื่อนๆรอบตัวในวงการที่คุณเก๋วรินทร์อย่างเงี้ยใช่ไหมยังไม่
ยัง
ยังไม่มีแฟนเลย
หนักกว่าผมอีกยังไม่เปิดตัวเฮ้ย
อุ๊ยแสดงว่า
ไม่หมายถึงว่ายังไม่มีไงก็เลยไม่มีให้เปิดตัว
ไม่ เรารู้ใช่ไหมเขาจะออกงานอาทิตย์หน้าเราก็เลยโปรยให้ก่อน
อ๋อเหรอ
เออใช่
ใช่
อ๋อมีหมายมาเขาอะไรนะ
วันจันทร์วันจันทร์
อ้าวเขามีแฟนแล้วเหรอ
เขายังไม่มีให้เปิดตัว
ยังไม่เปิด อ่า
เขายังไม่มีให้เปิดตัว
หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเปิดคนไหน
เอางี้ ผมใช้คำว่าผมไม่รู้ดีกว่า
อ่า
ผมไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มีแต่ที่รู้ๆคือผมไม่เห็นเขาเปิดตัว
แต่สิ่งที่พูดมาประโยคแรกเมื่อกี้คือเขามีแล้วแต่เขายังไม่เปิดตัว
เพราะฉะนั้นผมก็ขอความกรุณาพี่ๆทุกคนอย่าไปบอกคุณเกตว่าผมบอกว่าเขามีแต่เขาไม่เปิดตัว
อ่าเออ
แต่น่าจะเห็นไลฟ์สดไปแล้วล่ะเกดน่า
ไลฟ์สดอยู่
อ๋อเหรอคุณเกตผมบอกพี่ๆทุกคนว่าผมไม่รู้
จะเห็นไลฟ์สดไปแล้ว
ว่าคุณมีหรือไม่มีคุณก็เลยไม่ได้เปิดตัว
คือหลังๆไม่คุยกันแล้วเหรอเรื่องนี้ไม่บอกกันแล้วเหรอกลัวโป๊กันอย่างเงี้ยป่ะ
ผมว่ามันคงกลัวผมโป๊ะมันคงกลัวผมหลุดมั้งเปล่าหรอกไม่แต่ที่ผมรู้คือตอนนี้ไม่มีอันที่ผมรู้เอาแล้วกันเอาที่ผมรู้คือคุย
เออ อ่า ไอที่ไม่รู้ก็คือ
ปกติก็คุยกันบอกเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีครับ
อ่า
ด้านหนุ่มบอยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจบวชก่อนเบียดค่ะส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยตัวเองก็พร้อมแล้ว แต่ก็ต้องรอให้ทางสาวเฟย์เนี่ยพร้อมด้วยเหมือนกันค่ะ